โอเคครับก็เข้ามาอยู่ในเกมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งเนาะ Armor Channel นะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวมาตอบคำถามพี่ๆนะครับ ที่ถามเข้ามาว่าในส่วนของ status นะครับ ใช้แบบไหนดีใช้แบบไหนคุ้มนะ วันนี้ผมก็มีน้องคนหนึ่งนะครับเขาก็ทักมาเนาะว่า ถามผมว่าอยากลอง test ดูไหมอะไรประมาณนี้เขาอยากลอง fight ดูเนาะเดี๋ยวผมก็อาจจะตอบรับเข้าไปฮะเดี๋ยวเราไปลอง test กันดูว่าเราอะ ในส่วนของ STR INT นะครับแล้วก็ในส่วนของลูกผสมเนี่ยจะเป็นยังไง ลูกผสมคืออะไรก็เป็นใน skill ของ STR ผสม INT นะฮะ ในส่วนของลูกผสมเองอ่ะเราจะไม่มี ultimate แล้วก็ในส่วนของ ช่องหลักไอช่อง 3 ครับ skill จะมีทั้ง3ไอทั้ง 4 ช่องถูกปะ มี skill หลัก skill รองนะแล้วก็มี skill ของช่อง 3 แล้วก็ ultimate นะอะไรประมาณนั้นอ่ะ ผมจะไม่ใช้ 2 ช่องล่างฮะจะใช้แค่ 2 ช่องบนเนาะอะไรประมาณนี้ก็คือลูกผสมนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูครับทั้ง 3 อย่างจะเป็นยังไงกัน ในส่วนนี้ต้องบอกก่อนนะว่าที่ผมให้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเราเสียเปรียบในเรื่องของ ชุดเทวทูตละหนึ่งนะครับ เหมือนคลิปก่อนๆที่ผมเคยบอกไปเนาะว่า ของนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย1ชิ้น 2 ชิ้นอ่ะก็มีผลต่อการโจมตีและชิ้นที่เราขาดหายไปเนี่ยกลับเป็นของสำคัญซะด้วยสินะครับ ของสำคัญณส่วนนี้ก็คือเกงเทวทูตนะฮะ ตัวนี้ต้องบอกว่า passive เขาค่อนข้างดีนะฮะในส่วนของเปอร์เซ็นต์ off ของเขานะ แต่ว่าถ้าเราเสียไปในของการทบชุดสักหนึ่งชุดสักหนึ่งขั้นเนี่ยผมยังพอรับได้เนาะแต่ว่าในส่วนของเทวทูตเนี่ยผมบอกว่ามันเป็น item หนึ่ง item ที่ rare ดีมากๆค่ะ ผมต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็การจะ PVP กันนะฮะส่วนสำคัญเลยมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งนะ อัพ skill ตันไหมอันนี้คือต้องถามตัวเองเลยนะฮะว่าเราอะอัพ skill ตันไหมก่อนจะ PVP อะหรือก่อนจะฆ่าใครอ่ะ ประมาณว่าเราจะเป็น เน้นชุดมาปุ๊บให้ชุดกูเก่งชุดกูหนาอะไรประมาณนี้เราจะ fight อ่ะ skill เขาสาดมาแรงกว่าเรานะฮะ skill เขาสาดมาแรงกว่านะ แล้วก็ในส่วนเนี้ยผมเองอ่ะถามว่าผมอัพเต็มไหมไม่เต็มฮะเพราะว่าผมอ่ะไม่ได้ตีใครอยู่แล้วไงแต่ว่าเราเองอ่ะผมมาเป็นเน้นทางชุด ประเด็นว่าผมอ่ะลง content ก็ส่วนใหญ่นะ skill นี้ยังไม่อัพไม่เต็มเลยนะ skill ที่สำคัญเนาะในการเล่น status นี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของ passive เผาไหม้นะฮะ เดี๋ยวผมไปบอกตอนท้ายคลิปเนาะว่าเราอัพแบบไหนเนาะแล้วก็ในส่วนของ passive ที่หลักๆเนาะ main หลักว่าใช้อะไรกันบ้างเนาะโอเคมันจะมี2 skill หลักๆเลยคุณผู้ชม สำหรับลูกผสมนะ สำหรับ run แรกเนาะเดี๋ยวเรามา test ในส่วนของ STR นะคะตอนนี้ต้องบอกว่า STR ที่ผมใส่อยู่ณปัจจุบันเนี่ยคือยังไม่ตันนะ ลองสังเกตได้นะครับว่ามี1 skill ของผมที่ถูกต้องห้ามอยู่นะไม่สามารถใช้งานได้1 skill นะฮะ ตอนนี้คือผมอัพ STR เพื่อให้มันแม่นยำเนาะแต่ว่าเราเองอ่ะไม่ได้อัพมาเพื่อให้ใช้ ultimate ได้นะฮะ จังหวะนี้ run แรกเดี๋ยวลองไปดูฮะว่าจะเป็นยังไงนะจังหวะนี้ผมเหลือครึ่งหลอดแล้วนะฮะ จังหวะนี้น้องเขาลดแค่นิดเดียวนะจังหวะนี้เขาโดน ultimate ของผมไปนะฮะโดน skill เปิดเกราะนะคุณผู้ชมเห็นรูปดาวตกปะ skill นี้แหละเปิดเกราะเหลืองได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ จังหวะนี้เขาโดน skill เปิดเกราะไปอีกหนึ่งครั้งฮะจังหวะนี้เลือด อารมณ์แบบทั้งเลือดนะแล้วก็โล่เราเนี่ยดูปิ่มกว่าเขามากเลยนะฮะทุกคนจังหวะที่หลอดเหลืองเราลดแล้วก็เปอร์เซ็นต์เขียวเห็นไหมเห็นหลอดเลือดเราด้วยครับมันลดไปคู่กันเลยเว้ยแต่เขาอะลดแค่เกราะ เพราะอะไรคุณผู้ชมเห็นปะคุณผู้ชมได้สังเกตปะครับเห็นอย่างว่าในส่วนของการตีของ ผมตีเขานะก็คือแบบว่ามันจะมีมิดนะครับขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกไปว่าในทุกคลิปเนาะหรือว่าคลิปก่อนๆเนี่ยผมจะบอกไปว่าการตีมิดหนึ่งครั้งถ้าเท่ากับ damage 100,000 100,000คูณ10เท่ากับ1ล้านเพราะฉะนั้นแล้วครับเราตีผิดเท่าไหร่นะนั่นคือข้อบกพร่องของเรานั่นคือความเสียหายที่เราเสียไปฮะ เดี๋ยวลองบอกเขาก่อนเนาะว่าจริงๆแล้ว test นี้เราก็แพ้เขาแล้วแหละ แต่ก็จำไว้ฮะว่าเรากินเลือดเขาได้กี่เปอร์เซ็นต์นะตอนนี้เราทำเลือดเขาได้อยู่ที่ 60% นะฮะจำไว้เนาะจังหวะนี้เราไม่ได้อัพ STR ตันเนาะในส่วนของ STR ตันเนี่ยจะอยู่ที่7420นะ เดี๋ยวเราไปลอง run 2กันครับ run 2นี่ผมจะใช้เป็น STR 7420เนาะอัพเพื่อเปิด ultimate มาใช้นะฮะ เดี๋ยวลองมาดูฮะว่า ultimate ของเราเนี่ยมันจะช่วยอะไรได้มากน้อยเพียงใดเนาะเดี๋ยวลองมาดูกันนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยผมต้องบอกนะว่าผมเองอะย้ำไปรอบที่2นะ skill ไม่ตัน skill ผมไม่ตันนะแล้วก็ในส่วนของที่2เนาะผม ไม่มีกางเกงเทวทูตนะฮะจังหวะนี้คือเสีย passive ไปแล้ว จังหวะนี้คือพลังลบต่อให้มันสูสีกันผมก็เสีย passive ไปแล้ว ในส่วนนี้ เดี๋ยวเราไปลองไปดูนะฮะว่าเราจะทำให้เลือดเขาเนี่ยลดเยอะกว่าเดิมได้ไหมเพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปปรับใช้กับตัวละครของเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าผมเองจะทำให้เขาอะ ลดเยอะกว่าเดิมได้หรือเปล่านะแล้วเป็นเซตไหนที่ลดเยอะกว่าเดิมนะครับก็เพื่อนๆก็เอาลองไปตั้งดูนะฮะแล้วก็ลองไปปรับใช้แบบปรับแต่งดูนะให้มันเข้ากับเพื่อนๆนะครับ ไปเดี๋ยว run 2เราไป test กันเลย ไป 3 2 1 เดี๋ยวลองสับหน้าเลยดูจังหวะนี้เราจะ ทำเลือดเขาลดมากน้อยแค่ไหน ไป go เลยฮะ จังหวะนี้ตีไป จังหวะนี้7420นะฮะข้อดีของ7420คือมีเคียวนะฮะความสามารถของเคียวเงามืดเนาะเขาก็จะทำหน้าที่เปิดเกาะเหลืองนะฮะก็คือตัดเกาะเหลืองของศัตรูนั่นเองจังหวะเนี้ยเห็นลั่นเคียวที่ผมออกปะ การโจมตีเคียวที่ผมติดอ่ะมันทำให้หลอดเหลืองของศัตรูอ่ะลดแบบว่า คือลดแม่งโคตรเยอะบอกงี้ดีกว่าว่ะ มันลดเยอะเยอะจัดๆเลยนะ แต่ว่าจังหวะนี้เขาเองก็มี ultimate ในการเปิดเกาะเหลืองผมค่อนข้างดีนะ และที่สำคัญนะครับผมติด stack เผาไหม้ของเขานะ แต่ถ้ามันโชว์ stack ให้คุณผู้ชมได้เห็นได้ดูเนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะแต่ว่าในส่วนของตัวเกมเองครับมันเป็น passive ความลับอยู่ในเกมนะมันจะไม่มีรูปเผาไหม้ไม่มีรูป stack ต่างๆนะแต่ว่าสังเกตเลือดเราได้ครับละลายเป็นน้ำเนี่ยนะโดน stack เผาไหม้เนี่ยฮะ ลองดูเลือดผมครับไปลองสู้ต่อไปว่าเราจะดีกว่าเดิมหรือเปล่านะ จังหวะนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะดีกว่าเดิมนะครับ จังหวะนี้อยู่ที่ 90นะ อยู่ที่ 90 ลองดูฮะ ตอนนี้อยู่ที่ 80 กว่าแล้วนะฮะ ลองดูฮะ test แรกเราอยู่ที่ 60 นะ run แรกอะ run แรกเราอยู่ที่ 60 ครับ โอเค น่าจะอยู่ที่ประมาณ 80 ละ เดี๋ยวเรามาดู run นี้ใหม่ เราลอง test ใหม่ฮะ ไป จังหวะที่ผมตีเขาใน run แรกเขาเหลือ 60%นะทุกคน แต่ว่า run ที่2เนี่ยเหลือประมาณ 80 อันนี้ก็เป็น STR เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมลองแก้ไฟให้ดูนะครับ ว่ามันฟลุกหรือเปล่าที่มันตีเข้าอย่างงู้นอย่างนี้นะ อันนี้คือลอง status เดียวกันแล้วก็ลอง run ติดกันไปเลยนะ อันนี้ก็เป็น 7420 อีกเช่นกันฮะ เราลองมาดูนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ลองสังเกตได้ดูว่า 7420 นะครับ skill ทุก skill ครับ มันจะมาครบเลย ไม่ว่าจะเป็น INT หรือว่า STR นั่นเองเนาะ ไปคุณผู้ชม จังหวะนี้เราจะทำให้เขาเนี่ยลดเยอะกว่าเดิมได้หรือไม่ แต่จังหวะเนี้ยผมเหลือเลือดครึ่งหลอดและ โดยที่เขายังมีเกราะเหลืองอยู่ปิ่มๆและเลือดอีกเต็มหลอดนะฮะ STR ของผมเนี่ยผมคิดว่าไม่ work และ ผมลง STR 7420 อ่ะ คือ ตัวละครเราอ่ะควรได้รับสถานะแม่นยำที่เยอะเว้ย 60% ควรตีไม่มิดแล้วอ่ะ แต่เรายังตีมิดอยู่เพราะอะไรฮะ เพราะออฟหลบฮะ ออฟหลบอยู่ที่ไหนฮะ ออฟหลบอยู่ที่ปีกนะ ยิ่งอัพปีกออฟมากเท่าไหร่ฮะ มันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ออฟหลบเยอะมากเท่านั้นนะ ออฟ4ออฟ6ออฟ8ออฟ12อะไรประมาณนี้มันออฟไปเลยนะ ก็คือเอาหินชาออสนะฮะมายัดปีกขั้น4แล้วก็เอาขนนกมายัดปีกขั้น5นั่นเองนะฮะ ก็จะได้ในส่วนของออฟหลบมาเนาะ ไปเดี๋ยว run นี้ผมจะลองเป็นINT ดูนะฮะว่าถ้าเราลง damage เยอะๆเนี่ยมันจะดีกว่าเดิมหรือเปล่านะฮะ เพราะว่า run แรกอะเราใส่เป็นของ STR ไม่เต็มนะฮะ เพื่อเอาแม่นยำ run 2และ run 3เราใส่เป็น STR นะฮะ7420เดี๋ยวเราลองมาดู run นี้ดูนะฮะ ในส่วนของ INT นะครับเราจะลง damage ล้วนๆเลยนะฮะจังหวะนี้ คือ run INT ของเราเนี่ยคือ skill เราจะแรงมากๆนะทุกคน แต่ว่าในส่วนของการแม่นยำเนี่ยคือเราไม่สนแล้ว มิดก็มิดไปนะฮะจังหวะนี้คือขอตีดอกหนึ่งแล้วขอคือแบบเจ็บๆไปเลยดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเราลองมาดูว่า ผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะสำหรับคนที่ยังลังเล STR กับ INT ดูนะฮะ จังหวะนี้เขาเกาะเหลืองเรากับเกาะเหลืองเขากับผมนี่ค่อนข้างจะสูสีกันเลยนะฮะจังหวะนี้ แต่จังหวะนี้ผมโดนเผาไหม้และประสาน ultimate เปิดปลดเกาะเหลืองของผมแล้วนะฮะจังหวะนี้ จังหวะนี้เหมือนเดิมเลยฮะผมโดนเผาไหม้โดนปลดเกาะเหลืองมันทำให้เกาะเหลืองผมหมดเร็วจัดๆและบวกกับการเผาไหม้เลือดของผมเองอารมณ์เหมือน true damage นะฮะเกาะเหลืองยังไม่หมดเลยนะครับแต่เลือดอ่ะครึ่งหลอดแล้วนะทุกคน อันนี้เป็นข้อดีของการเผาไหม้นะทุกคน passive ของ ดาบเวทนั่นเองนะฮะดาบเวทสามารถใช้ skill passive เผาไหม้ได้นะฮะตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ถามว่าดีไหมผมคิดว่ามันค่อนข้างดีนะฮะในการ fight นะฮะแต่ว่าสิ่งสำคัญเองอ่ะ เราเองจะต้องอัพ skill ให้ตันนะฮะบอกเลยว่า skill ของการเผาไหม้เนี่ย passive ตัวเนี่ยผมก็หาซื้ออยู่ในตลาดแลกเปลี่ยนนะไม่มีฮะ หาไม่มีฮะผมอัพไม่ได้เลยฮะว่าจะอัพเป็นเลเวลถัดไปไม่ได้ฮะ skill ผมเลเวล1นะฮะแล้วก็ในส่วนของเกงเทวทูตก็ยังไม่ครบเดี๋ยวไฟหน้าเราไปหาเกงเทวทูตให้ครบนะแล้วก็ในส่วนของ อาวุธเฟกันมาดูนะฮะว่าถ้าเรามีของพวกเนี่ยเราจะเก่งขึ้นไหมแล้วเราจะแข็งขึ้นไหม fight กับคนง่ายขึ้นไหมเดี๋ยวผมลองไปจัดให้ดูนะฮะขอเวลาหาตัวเฟยาดะก่อนนะฮะ อาวุธเฟนะฮะอาวุธแรก่อนนะฮะจังหวะนี้ ในส่วนของเทวทูตก็ไม่น่าจะอีกไม่น่าจะนานนะฮะจังหวะนี้เพียงแค่อัพเลเวลถึงก็น่าจะได้รับแล้ว จังหวะนี้ตีไปครับในส่วนของ INT นะฮะจังหวะนี้ผมโดนเปิดเกาะเหลืองค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ จังหวะนี้เขาเองก็ค่อยๆลดนะในส่วนของเกาะเหลืองนะฮะ เพราะอะไรนะฮะเขาถึงค่อยๆลด ไปทีละนิดเนาะเพราะว่าในส่วนของการเผาไหม้ของเรานะครับต้นเกมไม่แรงนะฮะ เพราะว่าสมุดเรามันเป็นเลเวล1เนาะในการเผาไหม้ burst เลือดน่ะมันไม่แรงฮะแต่ว่าสังเกตว่าเกาะเหลืองเขาที่มันหายไปแบบว่า ทวีคูณหรือว่าเป็นข้อๆอะไรประมาณเนี้ยคือโดน skill ดาวตกของเรานั่นเองนะฮะ โดน skill ดาวตกของเรานะฮะจังหวะนี้ passive เผาเราทำงานเลยนะ passive เผาไหม้ผมทำงานเลยฮะจังหวะนี้คือตีไปครับจังหวะนี้วัดชุดเลย จังหวะนี้คือถ้าไม่มีเกาะเนี่ยวัดชุดกันไปเลยฮะว่าชุดใครจะดีกว่ากันเนาะจังหวะนี้ก็ลองอัพไปตามน้องดูเนาะในส่วนนี้ก็จะประมาณว่า เราเองก็จะใช้เป็นลูกผสมนะฮะก็ใช้เป็นอัพมา39อะไรประมาณนี้เนาะในส่วนของ INT นะครับในส่วนของ STR ประมาณเนี้ย ในส่วนของ STR อัพมา39เพราะอะไรนะครับอัพมาเพื่อปลด skill นะฮะให้ใช้ skill ได้นั่นเองเนาะ แล้วก็อัพลง INT นิดหน่อยนะตามที่ผมเซตไว้เลยนะครับลองไปปรับใช้กันดูผมคิดว่าเซตเนี่ยดีที่สุดแล้วนะแต่ผมจะไปหา item เพิ่มนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปใหม่นะครับคลิปต่อไปอยากให้ผมทำอะไรลองคอมเมนต์มาครับมาลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะยังไงก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้อาร์เมอร์ด้วยนะให้อาร์เมอร์เนี่ยจะทำคลิปต่อไปแล้วก็หาเทคนิคดีๆให้เพื่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย